เริ่ม
ว่างมาก
ทำไมถึงมาสมัครคือ คือเราก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันนะครับฝันที่อยากจะเป็นนักร้องฝันที่อยากจะมอบความสุขให้คนอื่นด้วยการการร้องเพลงมานานแล้ว แล้วตรงนี้มันก็เหมือนเป็นโอกาสที่ดีด้วยแล้ว เอ เอฟ เนี่ยมันจะไม่เหมือนรายการอื่นที่ว่ามันเป็น reality ที วี show ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นคนที่ดูเราเนี่ยเขาก็จะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราและสุดท้ายเขาก็จะเขาก็จะชอบเราในแบบที่เราเป็นไม่ใช่ image ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยแบบต้นสังกัดนะครับอืม ก็จะมีข้อดีตรงนี้
แล้วข้อเสียครับผม
จะไม่พูดถึงเราจะเลือกเก็บสิ่งดีๆครับ
ข้อเสียก็คือเราเนี่ยก็จะเห็นแค่มุมความทุเรศทุเรศของเราทุกรูปแบบที่อยู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าอะไรก็ตาม
แต่มันก็จะมีความเปิ่นความอะไรออกมา
อ่า แต่มันก็ถือว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
แต่มันก็คือ reality นั่นเองนะครับ
ตอนที่อยู่ในบ้านนี่เป็นยังไงกันบ้างเหนื่อยไหม
เห็นมีเอาขาเขี่ยกัน
ไม่ได้เขี่ยครับเรียกเรียกถีบครับผม
ขาเขี่ยกัน
ถีบมันเลย
คือคอยดูแลกันยังไง
นะ ก็คืออยู่ด้วยกันทุกคนมันก็ต้องคอยดูแลกันหมด
คือ ตอนมันไม่มีใครครบแล้วครับ
เขาบอกว่าเหมือน
ใครบอกครับผม อย่ามาดูถูกนะ
เขาบอกว่าดูแลกันเหมือนพี่น้อง
อย่าให้พูดนะฮะ
ดูแลกันเหมือนพี่น้อง
ดูแลกันครับดูแลกัน
เหรอ
คือแบบเราเหมือนแบบเราเป็นคนเชียงใหม่ด้วยกันมากกว่ามันเหมือนมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบคล้ายกัน
ใครพี่ใครน้อง
นะตอนตอนตอนคนคนน้องครับผมหน้าตา
น้องพี่
ถามนี่แสดงว่าเดาไม่ได้ใช่ไหมครับ
แยกไม่ออกจริงๆครับ
<laughs> ดีใจด้วยนะ
สังเกตจากรอยตีนกาได้ครับผม
จริงจริงๆพวกเราอายุเท่ากันหมดเลยรู้ป่ะ
ดูเลย
นะครับ
นะครับ
อายุอายุอะไรครับ
สิบเก้าสิบเก้าตอนนี้
เก้าแล้วรอบสองแล้ว ก็
ดูแลกันถึงขั้นไหน
ดูแลกันถึงขั้นไหนโง่จะให้ถึงขั้นไหนครับเนี่ย
ที่ได้ถึงขั้นไหนก็ มันก็เท่าที่ดูแลกันได้แบบช่วยเหลือกันเหมือนเพื่อนที่แบบ คอยแข่งขันร่วมกันแบบไม่ได้เป็นคู่แข่งกันอ่ะก็คือแบบ
อืม
อ่ะแล้วก็
อ่า
ไม่ได้เป็นคู่แข่งกันอ่ะแล้วตอนตอนรอบสุดท้ายได้ที่หนึ่งกับที่สองใครได้ที่หนึ่งนะ
ตอนนี้ที่หนึ่งครับผม
ไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน
สังเกตไหม
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน
คนที่เป็นที่หนึ่งตัวจริงเขาจะไม่พูดอะไร
ไม่ไม่ไม่ ก็เป็นที่หนึ่งในใจคนที่รักต้นไงครับ
เฮ้ย
ก็ไม่หรอกคือ ไปแข่งขันตรงนั้นเราไม่ได้คิดอยู่แล้วว่า
ไม่หรอก ใช่
ว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ย
แล้วทำไมต้องกำหมัดครับตอนตอน
เรา กำมาช่วงไหนครับ
ช่วงที่ประกาศ
ไม่ไม่ได้กำ
ไม่ได้กำอ๋อ
ดูผิดหรือเปล่าฮะ
ไม่มีครับคือจริงเราเรารอดมาถึงรอบสุดท้ายเราก็แปลกใจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่เท่าไหร่มันก็ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
คือเราแค่อยากทำอะไรมันเต็มที่พอ
ได้ประสบการณ์ที่ดีมากกว่า
ตอนตอนเขายืนอยู่กันสองคนไหมไม่ใช่ตอนนั้นเขาดิตอนนั้นเรายืนอยู่กันสองคนไหม
เราอะไร
ใช่เขา
ยืนอยู่สองคน
ไอวีหนึ่งวีเก้าสองคนนั้น
เนี่ยต้อยคนมือสาม
ตอนนั้นได้ได้พูดอะไรกันไหม
นะ
ได้พูดอะไรกันไหม
ไม่พูด
ได้พูดกันหน่อยสิ
มีมี
จะได้มีอะไรเขียนหน่อยพูดกันหน่อยพูดกันหน่อย
ว่ารีบออกไปเถอะ
ท่านบอกว่าเอามานะ
ต้นบอกว่าเอามาหน้าพี่นาก็บอกฝันไปเถอะ เราไปแกะเราไปแกะ
แล้วมานีไม่เอา
แกะปาก
ไม่ใช่นะครับที่พูดจริงๆคือแบบแล้วก็บอกว่า
เอามาหน้าละมานีอ่ะพี่เขาบอก
เอออะไรนะ
ละมานีไม่เอาเหรอ
โอ้ พี่
ไปรีวิวฮาวาด
ห้าศิลปิน
มันกลิบว่ะมันกลิบว่ะเงี้ย
ไม่ไม่ที่พูดจริงก็คือแบบเกลียดกันนะครับจริงๆแล้วบนเวทีคือบอกเอ้ยตอนนี้แหละอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าตอนน่าจะได้
อืมเกี่ยงกันก็คือ
มันก็คิด ต้นก็คิดว่าต้นน่าจะได้
พลาดแพ้เปิดเผยแล้วเห็นไหม พร้อมต้องอยู่ต่อหน้าทีวีนะครับ
รักกันมากรักกัน
ล้อ
ช่วย
มาก
เล่นล้อเล่นล้อเล่น
ช่วยอัดไปแล้วก็ไปส่งให้หนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลย
ไม่มีเราไม่ได้คือเราไม่ได้หวังอยู่แล้วคือแบบตรงนั้นมันคือแบบเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันก็
คือคือไม่ได้หวังคือคือถ้าชนะก็ไม่เอา
เกินเกินฝันแล้วแหละ คือไม่ได้หวังว่าจะชนะหรือเปล่าอ่าถ้าชนะก็มันก็ต้องเอา
อ๋อ
อ่าแต่ว่าคือเราก็คิดว่าพี่เขาแหละก็จะได้ว่าแบบมันก็แบบแต่ละอย่างรวมๆมาแล้วมันก็คงจะต้องแบบต้องร้องดีที่สุดหรือว่าเก่งที่สุดอะไร
ใช่
ถ่ายเยอะเดี๋ยวชัตเตอร์พังนะครับ คืนนี้มีคอนเสิร์ตด้วย
รวยครับมินิคอนเสิร์ตครับก็เพื่ออ่า
นะครับ ที่เนี่ยครับผมโอเปร่าฮอลล์
ตัวทุกคนที่น่ารักนะครับที่มากับเรา
ที่โอเปร่าฮอลล์
ไม่น่าฮอนะครับ
เราเปิดหมวกข้างหน้า
เอางี้ ต้อนคุยกับคนนู้นไปเลย รู้สึกว่าแมทกันมากสองคนนี้
อ่า
เอาดีๆ